อันละแปดสิบ อันนี้ก็อันละแปดสิบห้าสิบห้าสิบ ห้าสิบบวก
อ่ามาแล้วมาแล้ว
ตำรา
นี่เป็นไงรู้หลาหมาเห่าว่าไหมยกกล้องขึ้น <coughs> อย่างรู้หลาวันนี้วันนี้พ่อจัดไอ้นี่เลย
มะม่าทะเล
มะม่า มะม่าทะเล โอ้ มะม่าทะเล
ส่วนผมก็ซดน้ำซุป
เป็นมะม่าทะเลโอ้ปลาหมึกเป็นตัวเลยพี่น้องวันนี้ มา
น้ำ
มา ใส่ก่อนเลย
น้ำไม่หน่อย
อื้อหือ
ใครก็ได้เอาน้ำให้หน่อย
ทุกๆไป ปลาหมึก ที่ใจต้องมาซ้ำเข้าไปอีก อื้อหือ
เอาน้ำให้น้องหน่อย เร็วๆมันสำลัก
มา เสียบเพื่อเก่าครับ บรรยากาศร้านอยู่ด้านหลัง มาช่วงเที่ยงบ่ได้กินได้พี่น้องคู่มือนี่ คนหลาย <coughs> มา หนวดที่เรา มา หนวดปลาหมึกเด้งๆ
เราจะเริ่มซด
อืมอืม หลายคนก็ถามมาว่า จักบาท แปดสิบบาทนะครับผมแปดสิบบาทถือว่าคุ้ม คุ้มบางอย่างครับ
ค่อยๆค่อยๆนะแต่เส้นมะม่าออกจากทาง
รสชาติดี บนต้องห่วงเลยน้ำซุปเนี่ย โอ้โห สุดยอด สุดยอด
เออใจเย็นนะคุณ
ร้านเปิดเช้าครับ ปิดสามทุ่ม คลองหนึ่ง คลองหลวงที่เก่า
อิ่มแล้ว
มีร้านนวดแผนไทยด้วย
นะ
อืมเออก็ไม่เออไม่เออ
คือให้มันเอียงทั้งหมดหักแค่ อืม พอ ตั้งหลังไม่หน่อยไหม เร็ว เด็กชายการ์ตูนกินผัดมาม่า
มาม่าผัด
มาม่าผัดอันเดียวกันไหม
แค่อันเดียว
มาของเราของเรา
มา ถ้าไม่ไหวก็ให้กินช่วยนะ
ยกไทยเรา
ไหวป่ะ
ไม่อยากกินช่วยเลยนะ เพราะตอนกินตอนนั้นอะ ยังเผ็ดขนาด
ตูน
หวานเจี๊ยบอาโวเยนเยน
อืม ปลาหมึกตัวใหญ่กรอบๆ อืม กุ้ง อืม มะม่าสุดยอด อืม
แม่อันจะมาเอาอีกชามนึงนะ
สุดยอด เอากลับดิอิ่ม บ้าง
โอ้ย
ตักน้ำกินอะไรไหม